ครับราศีต่อไปในเดือนสิงหาคมนี้เป็นภาพรวมของชาวราศีเมถุนนะครับ การงานของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้ ไม่น่าห่วงนะฮะ การงาน ราบรื่นเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยถือว่าแทบจะโดดเด่นเรื่องการงานในสิบสองราศีนะฮะ งานไม่หนักงานไม่เหนื่อย แต่มีความเครียด เพราะว่างานที่เกี่ยวข้องกับ ราศีเมถุนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกงานสื่องานโฆษณา งานวงการบันเทิง งานเกี่ยวกับศิลปะ งานแนวศิลปินนักดนตรีนะฮะ จะออกแนวนี้ งานที่ค่อนข้างจะสื่อด้วยอารมณ์น่ากังวลอย่างเดียวเรื่องงานก็คือความเครียดครับงานทุกงาน ที่ได้มาก็เป็นงานที่ มั่นคงมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ส่วนการเงินของชาวราศีเมถุนนะฮะเดือนสิงหาคมนี้โอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ ค่อนข้างมีสูง แล้วก็จะได้เงินก้อนใหญ่ๆจากการทำงานด้วยค่าตอบแทนแบบเยอะมาก ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ น่าอิจฉามากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ข้อควรระวังก็คือเรื่องการใช้จ่ายนะฮะเพราะว่าชาวราศีเมถุนก็ค่อนข้างจะสนอง อารมณ์ตัวเองมากๆเหมือนกันนะ ได้มามากบางทีก็ใช้มากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ ส่วนเรื่องความรักของราศีเมถุน เดือนสิงหาคมนี้ ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญสำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะ คือค่อนข้างจะปล่อยวางเรื่องความรักเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยมีอะไรเด่นชัดหรือว่าโดดเด่นสำหรับชาวราศีเมถุนครับเกี่ยวกับเรื่องความรักส่วนสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะฮะก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินครับ เพราะว่าชาวราศีเมถุนเป็น ช่วงนี้เหมือนกับเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะฮะก็ให้ระวังโรคอ้วนนะฮะ โรคเบาหวานโรคไขมันโรคความดันนะฮะ โอกาสที่เราจะเป็นโรคพวกนี้มีสูงครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็หันมาดูแลตัวเองกันมากๆนะครับในช่วงนี้นะฮะ ราศีต่อไปนะฮะก็คือราศีกรกฎครับ เรื่องการงานของชาวราศีกรกฎนะฮะ ยังขาลุยเหมือนเดิมครับ ชาวราศีกรกฎค่อนข้างจะถูกโฉลกกับพวกงานอาสานะฮะทหารตำรวจพวกกลุ่มอาสาต่างๆนะฮะที่มีสังกัดที่มีหน่วยงาน ชาวสีกรกฎจะเหมาะกับงานพวกนี้มากๆเหนื่อยแต่สู้ ค่อนข้างจะเป็นขาลุยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะช่วงสั้นๆหนึ่งเดือนก็ยังมีงานให้ลุยนะฮะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะฮะ เงินได้มาเยอะครับ แต่ก็ออกเยอะเหมือนกันแต่ส่วนมากชาวราศีกรกฎไม่ค่อยได้ใช้จ่ายตัวเองนะฮะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือว่า มีค่าใช้จ่ายให้กับคนอื่น ถ้าเราไม่ควบคุมรายจ่ายให้ดีโอกาสที่เข้ามา แล้วไม่เหลือแล้วไม่พอมีสูงครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ส่วนความรักของชาวราศีกรกฎนะฮะ คนโสดจะเจอคู่ ส่วนคนมีคู่ จะไม่เจอใครนะฮะเพราะว่ายังรักกัน เหนียวแน่นเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้น ความรักของชาวราศีกรกฎ ทั้งคนโสดและคนมีคู่แฮปปี้หมดครับส่วนสุขภาพของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ให้ระวังโรคอ้วน โรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมัน เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะ อย่างอื่นไม่น่าห่วงครับ สู้ลุยต่อไปได้เลยครับ ครับและนี่ก็เป็นดวงโดยรวมของสองราศีนะฮะราศีเมถุนและก็ราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งสองราศีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ มีทั้งโอกาสดีๆที่เข้ามาแล้วก็มีเรื่องให้ท้าทายมีเรื่องให้ระวังนิดๆหน่อยๆครับ อุปสรรคทั้งหลายเดี๋ยวเราจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆครับแล้วพบกันใหม่ กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ